แค่เกมมาค่ะคงสงสัยว่าทำไมผมนะเป็นตัว Enderman เพราะว่าวันนี้ผมจะมารีวิวมอดแปลงร่าง ไปดูกันเลย เป็นหนึ่งนะ ตัวหนึ่งเครื่องผมมันชอบเป็นแบบนี้พอเราก็ต้องทีเลย โอเค วิธีการแปลงร่างนั้น คุณจะต้องกดย่อกระโดด แล้วก็อย่างนี้ให้คุณ นี่ มาอย่างนี้ แล้วคุณก็สามารถเลือก skin ได้เลยว่าจะเป็น skin ไหน อย่างเช่นผมเป็น Wither Skeleton นี่ แล้วก็มันจะมีความสามารถของมันด้วย แต่ละตัวจะมีความสามารถ อันนี้มันเป็นของ 1.18 นะทุกคน นี่มันมีทุกอย่างเลย นี่ทุกคนลองสังเกตดูดีนะมันจะมี หลายตัวเลย แต่บางตัวมันเป็นได้แค่ตัวเดียว ไม่สามารถแปลงร่างเป็นตัว คือว่าเช่น พูดยังไง เช่นNPC เนี่ยจะมีตัวไม่แค่จะเป็นตัวเดียว มันจะต้องใช้แค่ตัวเดียวเท่านั้น เพราะว่ามัน ไม่รู้แม่ เอ็กซ์โซเยอะเหมือนกันต้องเป็นแค่สีนี้สีเดียว ข้อเสียที่มอดนี่แหละเป็นเอ็กซ์โซลอตอ่ะ อันนี้ก็มีข้อเสียนะ จิ้งจอกถ้าเกิด เนี่ย คือว่า NPC นะ มันจะไม่สามารถเปลี่ยนเป็นอาชีพอื่นได้ เป็นอาชีพแค่ อาชีพชาวนาแค่นั้นแหละ เนี่ยดูนะ ทุกคน เอกก็มีข้อเสียดีนะแลกของกับตัวเองในเด็ก เป็นหนึ่งนะทุกคน นี่สามารถแลกของกับตัวเองได้ด้วย งั้นก็รีวิวมอดแค่นี้นะทุกคน ก็ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ